สวัสดีนะคะ อยากจะขอบคุณพระเจ้าคือพระเจ้าเพิ่งมารับคุณพ่อ ไปสวรรค์ มาทันเวลาเสมอ จริงๆ คุณพ่อได้รับเชื่อก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไปนะคะ แล้วท่านก็ได้ร้องออกพระนามของพระเยซูคริสต์ให้มาช่วยท่าน ท่านก็จากไปอย่างสงบ แล้วก็เรารู้ว่าท่านมีหนี้สิน ตอนนี้ค่ะพระเจ้ายกหนี้ให้ 600,000 เราก็ไม่ต้องจ่าย 120,000 เราก็ไม่ต้องจ่าย 40,000 เรายังไม่ต้องจ่ายเลย แต่มันเหลืออีกแค่ 20,000 หนูก็เชื่อว่าพระเยซูจ่ายราคาให้หมดแล้ว 20,000 ก็ไม่ต้องจ่าย คือแบบพระเจ้ายิ่งใหญ่มากอะค่ะสำหรับแบบว่าก็ไม่มีหนี้สินอะไรที่คงค้างไว้ให้กับลูกๆเลย ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่จะได้มารับไฟ พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่านานแล้วไปรับก็เมื่อตอน ตั้งแต่อาจารย์หมอวรุณนะคะ พอดีอาจารย์หน่อยก็หนุนใจ แล้วก็แตะต้องใจว่าเราแบบเหมือนมีปัญหาลักษณะนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าพระเจ้าอุ้มขึ้นรถทัวร์มาเลย ก็มีเวลาให้เตรียมตัวแค่ชั่วโมงเดียว เราต้องไปกลับบ้านอีกก็ทันเวลาพอดีอะค่ะ มาถึงรถทัวร์ออกพอดีเลย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาแล้วก็ได้รับการแบบว่าจัดเตรียมทั้งที่พักด้วยนะคะ จากทางคริสตจักรขอบคุณมากนะคะ แล้วก็พี่ๆก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ก็ดีใจนะคะที่ได้มาวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ดีใจมากที่พี่น้องได้ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจมากเลยพระคัมภีร์พูดในหนังสือสดุดีบทที่27ข้อ13บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพเจ้าจะเห็นพระคุณของพระเจ้าในแผ่นดินของคนเป็น คำพยานนี้ได้เน้นว่าพระเจ้าแสนดีและพระเจ้ามีพระคุณต่อมนุษย์ที่อ่อนแอและไม่สมบูรณ์อยากจะเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้าอยากให้พี่น้องได้ไปสวรรค์อยากให้พี่น้องได้ลิ้มรสความแสนดีของพระเจ้าพระเจ้าอยากจะอวยพรพี่น้องพระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมารับคำสาปแช่งรับความยากจนความล้มเหลวความตายความบาปและสิ่งไม่ดีบนชีวิตของพระองค์ที่ไม้กางเขนพระองค์หลั่งพระโลหิตและจ่ายราคาความบาปและสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ไม่ดีในชีวิตของพี่น้องด้วยความตายของพระองค์และพระองค์ก็หยิบยื่นพระพร สุขภาพที่ดีความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จชัยชนะ ชีวิตใหม่ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ให้แก่พี่น้องพี่น้องตัดสินใจง่ายมากครับตัดสินใจเชื่อพระเจ้ากลับใจจากความบาปและเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตมาเป็นพระเจ้าของพี่น้องมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของลูก พระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูกเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม ขอพระองค์ เข้ามาช่วยชีวิตของลูก สอนลูก นำทาง ปกป้อง อวยพร ประทานกำลัง ฤทธิเดช พระพรให้แก่ลูก ลูกจะเดินติดตามพระองค์ และลูกจะเชื่อฟังพระองค์ รับใช้พระองค์ ในนามพระเยซู เอเมนผมเชื่อว่านามของพี่น้องได้ถูกบันทึกไว้ในสมุดแห่งชีวิตในสวรรค์เรียบร้อย เราจะพบกันในสวรรค์ถ้าผมได้พบพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูหรือในค่ายนะครับ ก็จะดีมากเลยแต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเราจะพบกันในสวรรค์แน่นอนนะครับพี่น้องขอพระเจ้านำพี่น้องให้ไปพบโบสถ์ที่ดีผู้นำที่ดีคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์ พี่น้องดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นตัวอย่างที่ดีต่อกันมีสบที่รักพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่เป็นตัวอย่างที่ดี ขอพระเจ้าเมตตาเจิมพี่น้องด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนพี่น้องนำทางปกป้องพี่น้องและอวยพรพี่น้องให้พี่น้องเป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับขอพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ